เอาละคลิปต้องกราบสวัสดีผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ยายซีเซนะครับผมเชเดียนะ ก็ ตอนนี้ก็มีน้องหลายๆคนนะครับ ขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ขออินาซึมะนะ ก็ไม่รู้จะทำไงนะ ก็มาสอนกันอย่างละเอียดเลยนะครับผมวันนี้นะก็จะเป็นการสอนอินาซึมะครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอเอาลิงก์ก่อนนะผมไม่รู้ว่าเอาลิงก์ไปไว้ไหน <laughs> ผมไปเอามาจากคลิปผมแล้วกันนะ ครับผมก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในด้านล่างนะครับ ก็ให้น้องทุกคนนะ ไปโหลดมานะมันจะมีอยู่ประมาณ7 part นะครับ นี่นะครับในเมกากดเข้ามาในแอปมันจะมีทั้งหมด 7 part นะครับ ให้น้องกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ทีนึงแล้วก็รอมันโหลดจนเสร็จนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นรอดาวน์โหลด ก็ผมจะไม่โหลดแล้วกันเพราะว่าผมมีแล้วนะ หลังจากน้องโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้น้องไปที่ไฟล์ที่น้องดาวน์โหลดมาทั้ง7 part นะว่ามันอยู่ที่ไหน มันก็จะอยู่ในเมกานะครับ นี่อยู่ในนี้นะครับ ที่จริงผมแตกไฟล์ออกมาแล้ว แล้วผมก็ลบไฟล์ออกไปแล้วนะครับนะ ให้น้องแตกไฟล์จากไฟล์แรก จาก part แรก part เดียวนะครับ แตกออกมาแค่ part เดียวแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันอีกเลยนะครับนะแตกแค่ part แรก part เดียวนะครับ มันจะไอ้นี่ของมันเองนะ มันจะแตกของมันเองนะครับผมหลังจากน้องแตกไฟล์ออกมาน้องก็จะได้อันนี้นะครับ inazuma 11 go strike 2013 ตัว ISO ขนาดก็อยู่ที่ 4.38 GB นะครับผมนะ ก็จะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับผมนะต่อมานะครับก็ให้น้องเข้าทำการเข้าตัว Dolphin นะครับผม นะส่วนตรงนี้เนี่ยก็น้องหลายคนก็เข้าเกมไม่ได้เข้าดัดเด้งนะครับ ก็วิธีตั้งค่านะครับให้น้องมาที่ตั้งค่าตรงนี้ CPU core นะครับให้น้องเลือกเป็นอันนี้นะครับ JIT R64 นะครับให้น้องเลือกเป็นตรงนี้นะครับ นะแล้วก็ตั้งตามนี้นะครับ แล้วก็ CPU clock speed ก็ตั้งไว้ประมาณสัก10%ผมจะตั้งไว้ 10%แล้วกันนะ อันนี้นี่คือลื่นสุดๆแล้วนะ 10%นะครับผมนะ ก็ CPU clock อะไรก็ไปศึกษาเอาเองนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ให้มาตรงรูปภาพไอ้ตรงนี้นะนี่ตรงนี้ก็กด OpenGL หรือ Vulkan ถ้าของใครเป็น Vulkan ก็ใช้ Vulkan นะครับผมไม่ใช่ Vulkan วิธีดูว่าเป็น Vulkan หรือเปล่าก็ให้ลองดูครับ ให้ลองใช้เป็น Vulkan ดู ถ้ามันเข้าเกมมันหลุดก็แสดงว่าของเราเป็น OpenGL นะครับผมนะ ของผมก็เป็น OpenGL นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูก็ได้นี่นะ ถ้าตั้งเป็น Vulkan แล้วเข้าเกมมันจะหลุดนะครับ นั่นแปลว่าของคุณเป็น OpenGL ครับ แต่ว่า Vulkan กับ OpenGL อันไหนดีกว่า เป็น Vulkan น่าจะดีกว่านะครับ ต่อมาก็ให้เรามาตรงนี้ ตั้งอันนี้เป็นคูณ1 1คูณ1คูณ1คูณนี่ติ๊กให้หมดเลย ติ๊ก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 ต่อมา ให้ไปที่ hack นะครับผม ติ๊กติ๊กติ๊ก อันนี้ก็ติ๊ก อันนี้ตั้งเป็น Virtual นะครับ นี่ตั้งเป็น Virtual อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ตั้งเป็น Virtual แล้วก็ไอ้ตรง GPU Texture Recording ไม่ต้องตั้งอะไรมานะครับ แล้วก็ต่อมาก็ตั้งเป็น low ครับ ตรงนี้ตั้งเป็น low นะฮะผม อันนี้ก็จะไปอย่างรวดเร็วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบสอนเกมเก่าๆเท่าไหร่นะว่าสอนไปแล้วก็คือสอนไปแล้ว ต่อมาเข้าเกมนะครับผม เข้าเกมอินาซึมะ นะพอเข้าเกมมาก็มันจะขึ้นหน้านี้นะวิธีตั้งปุ่มนะครับก็กดตรงนี้แล้วก็กด config control นะครับ ต่อมานะครับก็ตั้ง นี่นะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรมันก็เลื่อนปุ่มได้ตามปกตินะครับ แล้วกด done ถ้าเราเสร็จแล้วนะครับ วิธีปรับขยายปุ่มก็กดตรงนี้ adjust scale นะครับก็เลือกเอาว่าจะเอาประมาณไหน พอเลือกเสร็จแล้วก็กดโอเคนี่มันก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับไอ้เหี้ยนี่ก็ใหญ่เกินไปนะก็ปรับประมาณนิดนึงนะครับผมนะ นี่นะครับอันนี้ผมก็ปิดเสียงไว้นะเพราะเสียงมันค่อนข้างกระตุกนะครับ ผม ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าเลือกทีมแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะเลือกไอ้ทีมสตรีนนี่มาสู้กันนะครับ ก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> ต้องขอโทษทีครับตรงนี้ก็กำลังรีบนะครับผมนะ ตรงนี้ก็รอนานไปไหมไอ้สัตว์ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมมาตอบแล้วกันนะ ตรงนี้ก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ กดไปกด A ก็เล่นง่ายๆครับใช้อนาล็อกเลื่อนวิ่งซ้ายขวา นี่ก็กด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 ไปก่อนกดไปก่อนเริ่มไปก่อนนะครับเล่นให้ดูก่อนนะฮะ ก็ต่อมาก็ กด A นี่เป็นการส่งให้เพื่อนนะกด B นี่เป็นการใช้ท่าหรือว่ายิงประตูนั่นเองนะครับ นะก็เข้าไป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  นะฮะก็อาจจะไปเร็วสักนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับณจุดๆนี้นะครับ ยังไม่มาอีกเหรอ ยังอีก ยังอีก อ่ะยังอีกอ่ะยัง อ่ะก็มาแล้วนะครับผมนี่ความลื่นก็จะประมาณนี้นะครับก็อาจจะมีกระตุกบ้างไม่ลื่นอะไรมากมายนะครับผมนะ ก็ นี่ครับเดี๋ยวผมลองเล่นดูสักนิดหนึ่งนะผมนะ ยังไม่ให้กูเล่นอีก นี่กด A ก็เป็นการส่งให้เพื่อนนะครับผมนะหลอกตรงนี้ก็เลื่อนซ้ายขวาวิ่งขึ้นบนล่างซ้ายขวานะครับ นี่นะครับก็กด A เป็นการส่งให้เพื่อนนะครับกด A กด A กด B นี่เป็นการยิงนะครับนี่ตอนนี้มันก็ยังใช้ท่าไม่ได้เพราะว่าพลังมันยังไม่เต็มนะครับกด B ไปมันก็จะยิงไปเปล่าๆอย่างนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นในการเล่นนะครับผมนะ กดหนึ่งนี่น่าจะเป็นวิ่งนะครับ นะก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก่อนในจุดนี้ผมลืมบอกการตั้งค่าอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งมันจะทำให้เกมของคุณลื่นมากถ้าคุณเข้าไปตั้งนะครับ ก็ให้คุณเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เขียนว่า dolphin -emu นะครับนี่มันจะเขียนว่าอย่างนี้นะครับ นี่มันเขียนว่า dolphin -emu อย่างนี้นะครับก็กดเข้าไปแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เขียนว่า config อันนี้นะครับกดเข้าไปที่ config แล้วก็เลือก dolphin.ini ครับกดเข้าไป เปิดข้อความ นี่นะครับก็มันจะขึ้นอย่างนี้มาให้เราเลื่อนหาคำว่า frame script ครับ หาคำว่า frame script อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยนี่กดแก้ไขนะครับนี่ตรง frame script เห็นไหมฮะ นี่มันจะขึ้นตอนแรกมันจะเป็น0คูณ0 0 0 0 0อะไรสักอย่างนี่แหละให้เราลบให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตั้งเป็น100นะครับผม นะ ให้เราตั้งเป็น100 นะ แล้วก็เซฟครับ นะ แล้วก็ลองเข้าเกมดู วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนะ ก็ค่อนข้างรีบนิดนึงนะ แต่ว่าอยากจะสอนจริงๆครับ เพราะว่าขอกันเข้ามาเยอะไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็อาจจะมีแค่นี้นะครับผม ก็ วันนี้ก็วันสงกรานต์แล้วนะครับ ก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานมีความสุขมากๆนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคน ลงคลิปหนึ่งก็ขอกันเข้ามา100กว่าเกม ลงอีกคลิปหนึ่งก็ขอกันมาอีก100กว่าเกมนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ต้องเข้าใจผมนิดนึงนะแหมน้องบางคนนี่มาคอมเมนต์ใหญ่เลยนะโอ้โหพี่ในเกมที่ผมขอในเกมที่ผมขออันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับ นะ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนะคลิปหน้าก็จะเป็นเกมอะไรก็มาลุ้นกันเอาเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ โย้